ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดำซิ่งนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลา แปดโมงกว่าๆนะครับ ไม่จะเก้าโมงเลย หมอประเด็นไฟชิมาเท่ง
หืม
ประเด็นไฟชิมาเท่ง
น่ะ
เนี่ยได้บอรถวันหนู
เต้เต้ อีกคนนึงอ่ะอาเท่งนะ
เท่งเท่งไหน
โอ้โหอยู่บ้านไพศาลอยู่ใกล้กันเองด้วย
เท่งเท่งใครอ่ะ เท่งยายยายยายหนูบ่ ยายรถเนาะ เท่งไหน
อยู่คุ้มนั่นแหละบ้านมันอยู่ฝั่งนู้นสุดอ่ะ อยู่คุ้มไอ้
ใส่ดอกรักเนาะ
ใช่
ก็น้อยคนยายรถ
มันเด้งคนใหญ่เว้ยมันสเกิลแต่สเกิลไปจากสมุก
อ๋อมันมันขับรถให้ใคร
ขับรถให้นวงเมื่อวาน
อ๋อขับรถให้น้องเมื่อวาน อ๋อ
เอ้ยใช่ไหม
เอาแล้วอีกคนน่ะที่เคยขับอ่ะมันไม่ให้ขับแล้วบอก อีกคนที่เคยขับประจำน่ะมันไม่ขับแล้ว
มันหยุดวันหนึ่งหยุดครึ่งวัน
อ๋อ
เพ่งหมูออกลายเลย
เทมออกไลน์เลย
ดูแสงซ้ายแสงมากูเสียบตอนไหนเอาหมดเนี่ยนะ แต่ก่อนนี้ทีมงานเขารู้จักกันนานแล้วเองกับเด็กจะไปเชื่อเนี่ยตอนนั้น
อ๋อ
อันนี้มันเกมหายเป็นงี้เลย ถ้ารู้จักกันแล้วก็ดีไป เอามานาเรือจอตบรับ
อืม
เอ้บอลจะเราอะไร นั่นมันรถอะไรเนาะจอ นานขวางลำแล้วคุณทำอะไร
เล่นอะไรอ่ะเล่นท่ายากแล้วนะ เล่นท่ายากแล้ว
สลับเตือนมาปรับถอเกทบัตบานทิวเหาะเปียเลย บัตรบูนทิว
ตอนนี้ หน้างานกำลังใกล้จะถึงพื้นที่ถนนแล้ว น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะ
อืม
ประมาณเนี้ย
ประมาณนั้นแหละ
เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้
ใช่
น่าจะประมาณนี้ เนี่ย
ของคนอื่นเขาเพิ่งสามสิบ
เนาะ ของเราเจ็ดสิบแล้วนี่ มัน เกินครึ่งทางนิดๆแล้วอ่ะเกินครึ่งหนึ่งแล้วนี่
เกินมาเยอะแล้ว
เกินมาเยอะ
ดูอย่างนี้ก็เหมือนน้อยพอไปยืนตรงกลางจริงๆ
อืม
กินข้าวก่อน
มันก็ได้เหมือนอังบายดำบายโมซี ประหยัดแต่ในเก็บตังค์เธอสติกเกอร์นี่ให้ นี่ทางเธอระดับ องศาประมาณนี้สวย
อืม
ประมาณนี้แหละขอบ ไม่ไม่ใหญ่จนเกินไป
ลงตัววางตำแหน่งไหนก็ได้
อ่า
นะสุดสีไฟด้วย
กำลังเข้าไปหาเพจที่มันออกแบบราคาถูก แล้วจะส่งแบบแบบอย่างนี้แหละไป
อืม
เนี่ย
จำนี้เลย YouTube รถดัมซิ่งไพศาลนคร
อืม
อันนี้เป็นไพศาลนครดัมซิ่ง
อืม
ถ้าไพศาลนครดัมซิ่งขึ้นก่อน สระไอมันจะขึ้นสูง
ใช่ อ่า
อืม มันจะมาได้ทรงนี้
อืม
ถ้ารถดัมซิ่งเหมือนเขาก่อนแล้วก็ไพศาลนคร ยังไงก็ได้ไปทรงนี้เลย
อืม ไม่รู้เลยแต่ร้านที่เขาออกแบบ เขาจะส่งมาให้ดูก่อน ถ้าเราถูกใจเขาก็ร่างแบบเลย เข้าไฟล์เลย ขนาดเสื้อยังเคยทำมาแล้วมีแต่คนขอ
อืม
ตัวเองยังเหลือใส่ตัวเดียวคิดดู
อืม
ทำมาสิบตัวคิดดู
อืม
หมดไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแบบเสื้อราคาถูกอ่ะ เสื้อแบบสไตล์แบบนี้แหละเสื้อราคาถูก
อืม
ไอ้สั่งซีซีขมเมาหมู เทอร์โมดอบตูเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เอ่อเสื้อตัวละหกสิบบาท ค่าสกรีนบวกแล้วมันร้อยยี่อ่ะ
อืม
สกรีนในด้านหลังอย่างเดียว ตอนนั้นทำเสื้อระบบ เครื่องเสียงด้วยกับ YouTube ด้วยนั่นแหละมีสองชื่อ ในนาในนาคือนี้เดอเดอลาตระเวนอยู่ลูกค้าไอ้ละมาเลย
อะไรกินติดต่อจะคือหน่อย
โอ้ ตัดหน้าเองอยู่ตัดราคาเองอยู่ เองหาอยู่ทะเลแล้วกี่อยู่จบหมูเพื่อกิตัดหน้าเองโอ้
อันนี้ก็เอาร้อยห้าสิบนะตามกฎที่เขากำหนดไว้
เออ จะสืบข่าว
แล้วก็เอาไว้เกิดกินในหน้าสิบบาทให้เจ้าของเขาเองนะพี่สาวเขาอะนั่น
อืม อ่านั่นแหละ
ว่าขอบคุณมากเลยถ้าได้รู้งี้ติดต่อทีมนี้ตั้งนาน
อืมอืม
มันมีหลายที่ยังไงเขาโยนให้ยายกือไงแต่เขาไม่เคยได้รับห้าบาทอะไร
อืม อืม
ติดต่อผ่านผมเลยเอาสิบบาทไปเลยผมเอาแต่งาน
หน่วยติดตั้งมิเตอร์
วันนี้ไม่เห็นรถหลายคันหรือว่าหลายคันมาอยู่ในนี้ยังไม่ได้เท เคยดู
จอดดี เปิดประตูรับลม
อ่าคันเขียวยังอยู่นี่เลย
อ๋อ มันจ่อ มันจะได้กี่บ่ เขาแค่เทตรงนี้
อ๋อครับ
ไปด้วย
ฮะ อ๋อครับครับผม ลงนู่น ครับผม อ่า
เอาขี่เรื่องแท้แต่บ้า นี่ไงขี่กระบะลัง
อืม
ขี่ตราจ้ะ
ฉันลืมเลย
เรื่องเลยเลย อ๋อของรถเปล่าสิบล้อ
มันไหล อ๋อคนไม่ยังไม่เคย หน้าตาคล้ายๆเซซุ อ๋อมันถลายแบบนี้นี่เองพอจะเขาไม่เข้า คิดว่าข้างในก็คงเทไม่ได้ น่าใช่ไหม
มันก็ต้องย้ำย้ำย้ำไปเรื่อยๆแหละ
เขาก็ต้องรอให้คนอื่นมายำก่อนไง
อ่า
แดดมันไม่ค่อยโอ ดีนะเมื่อคืนลมมันแรงหน่อย มันได้ขนาดนี้ ไม่งั้นจะวิ่งได้ตอนบ่าย
ทางวันนี้จะครุ ลื่นลื่น
นี่จะจะลบให้กันข้างๆอ่ะหลบไม่ได้ ไปสไลด์ตกไปเลยอ่ะ ยังไงที่ไม่ได้บ่
อ๋อเดาะวิ่งเดนู
อ้าว
สรุปว่าเทมาได้ครับคลิปนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้เอ่อขอ จบลงแค่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ